สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับบอร์ดสตอมนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ทางร้านอนุญาตให้ขาย Booster Box นะครับ ชุด อะไรวะ หาสิหา Shadow over innistrad นะครับ ในนี้ก็จะเป็น Booster Box ที่ประกอบไปด้วย Booster Pack จำนวน 36 แพ็คนะครับ แล้วอีก product หนึ่งก็จะเป็น Fat Pack นะครับ Fat มากแต่มีแพ็คน้อยกว่า
แฟตมาก แต่มีแพ็คน้อยกว่า
อันนี้นะฮะจะมี ประกอบไปด้วย book นะครับ1เล่มที่จะมีข้อมูลของการ์ดทุกชนิดใน Magic the Gathering เซตนี้นะครับ แถมด้วย booster อีก 9 แพ็คนะครับ แต่ว่าข้อดีของ Fat Pack นี่คือจะสามารถใช้เก็บการ์ดได้ แล้วก็จะมีหนังสือนะครับ ข้อมูลการ์ดทั้งหมด ของชุดการ์ดชุดนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลอง ชมกันนะครับว่าภายใน 2 กล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงคราของ Fat Pack นะครับ ที่จะโดนเราชำแหละเป็นรายต่อไป นะฮะ เริ่มจาก
ใช้รหัสที่ข้อความได้
เฮ้ย นะครับ เราก็เริ่มจาก เคล็ดลับวิชา ในตำรา
ไป
ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของการ์ดทั้งหมดในการ์ดชุดนี้นะครับ ข้างในก็จะมีแนะนำว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง ใครทำอะไรที่ไหนยังไงกับใครเมื่อไหร่เรื่อง ยาวมากนะฮะ เอาละฮะก็จะ นำเสนอการ์ดเด็ดๆภายในชุดนี้นะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง Mythic Rare Uncom แล้วก็ Common ของทุกสีเลยนะครับ นี่ แกะออกมานะฮะ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนปรารถนามากกว่าซองข้างในเพราะจะเอามาเก็บการ์ด นะฮะ เปิด ได้แล้วครับ ที่เหลือของแถมครับเราได้ ตัวดามกล่องมาเรียบร้อยแล้ว เอาละฮะก็จะมีลูกเต๋า1ลูกนะฮะ land 1ชุดนะครับ ของทุกสี แล้วก็ booster pack อีก9ครับผม แล้วก็กล่อง นะฮะสามารถเอาไปให้ลูกแมวที่บ้านเล่นได้ เรามาโชว์การทำกล่องกันดีกว่า H นะฮะ ก็จะได้กล่องหน้าตาประมาณนี้ไว้ประดับบ้าน ละเรื่องกล่องไว้ก่อนมา main event นะฮะ เรามา เริ่มกันเลยนะฮะ ซองที่1ครับ ป๊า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  ต้องไล่การ์ดออกมาก่อนเพื่อป้องกันการตัดของมีค่า แวะ โชว์ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับ ถ้ายังไงถูกใจก็รบกวนช่วยติดตามกันด้วยนะครับจากบอสตอมครับผม